ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นั่นเองนะฮะคลิปนี้ผมเล่นลุจิกันบ้างนะครับผมตัวนี้ผมเคยพูดในไลฟ์บ่อยๆนะผมไม่ค่อยถนัดนะครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยมันสลับตัวสลับอะไรเงี้ยสลับสลับสายใช่ไหมแบบว่าเออมันจะเป็นวิ่งเป็นหมัดนะครับส่วนตัวผมนะไม่ค่อยถนัดตัวแบบนี้เท่าไหร่ผมชอบแบบหมัดไปเลยวิ่งไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมที่ผมเล่นบ่อยๆนะฮะแต่ว่าคลิปนี้จะเล่นเพื่อคนดูเลยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าตู้มันเข้ามาเผื่อใครดูคลิปนี้แล้วแบบเฮ้ยผมอยากสุ่มจังเลยพี่จะเจ็ดปีแล้วสุ่มดีไหมครับเออคุณตัดใจเอาเองนะครับผมไม่ได้แนะนำนะเออผมไม่ชี้นำคุณละกันนะครับคลิปนี้ผมใช้เหรียญเป็นแม่ทัพนะฮะคือแม่ทัพเนี้ยมันจะมีลด damage ด้วยนี่นะฮะทำให้เราลด damage น่าจะราวๆร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับตัวที่มีพารามิเตอร์มาตีเรานะครับผมนะแล้วก็มีย่น skill หนึ่งนะเมื่อใช้สองนะครับผมแล้วก็โจมตี skill สองเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นนะฮะทีนี้ผมใส่ def นะฮะเพราะว่าเออไม่มี op อ่ะพูดตรงนะแต่ว่ามันเป็นความโชคดีที่ไม่มี op เว้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะพอเล่นจริงๆเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าลุจิเนี่ยเอ่อพอใส่ def เยอะๆเนี่ยมันถึกนะครับมันถึกโดนคิสรูลูดไม่แตกนะครับผมนะเออแบบตีปุ๊บปุ๊บไม่ค่อยแตกนะมี def ช่วยแต่ถ้าโดน skill หนึ่งต้องหลบให้ได้แค่นั้นเองนะครับโดน skill อื่นมันถึกไงโดนนิกาต่อยมันก็ถึกโดนกัฟต่อยมันก็ถึกอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยคิดว่าอืมใส่ def แม่งไปเลยแล้วกันนะถ้าเล่นผมไม่เหมาะผมไม่อยากใส่ เอ ที เค ผมไม่ใช่สายคิวเท่าไหร่โอเคนะครับ sup ที่ใช้ย้ำนะฮะ sup ต้องมีโซออนนะครับผมเพราะว่าเจอลุงแสงมันตีแรงไงเออมันต้องมีโซออนช่วยนะครับเลยทำให้เขาถึกมากนะฮะนี่ก็ประมาณนี้ครับลด damage คือเยอะมากนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ไหว กับนิกะหรือว่าลุงแสงสักเท่าไหร่นะครับแต่อยู่ที่ความผิวตัวนี้ท่านเล่นแล้วผิวเนี่ย โคตรสนุกย้ำเลยสนุกมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูเกมนี้ เอาละครับผมมาอยู่ดันรับเฟสมินนะผมนะก็เล่นตัวนี้ต้องพลิ้วมากนะครับผม รังแคทไปก่อนเทนึงไม่เห็นมุมนี้ <laughs> โอ้โหโว้โว้โว้นี่ไงมาดิมาดิอืมโอ้ยโดนตัดเลือดโดนตัดเลือดใครเนี่ย โอ้โหโว้ <laughs> เนี่ยมันจะถึกนะผมชอบความถึกของของของลุจิมากเลยฮะ อืม อืมเรียบร้อยเก็บไปก่อน อืมไอ้ซัตเทิลซัตเทิลเฮ้ยซัตเทิลเล่นในธงดิเออซัตเทิลเล่นในธงก็เสร็จพี่ดิน้องอืมเรียบร้อยครับผมโอ้โห ความพริ้วความพริ้วนี่มันตึงจริงๆโอ้โหมันตีเรา เฮ้ยดึงกันดึงกันดึงกัน เร็ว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 โอ้ยมันมาแล้วอืมไม่ไงกายากระดาษ ไม่บางนะเว้ยบอกก่อนอืม อืมมาดิ กลับกลับรีบดึงรีบดึงรีบดึง รีบดึงรีบดึงรีบดึงอืมโอ้โห ผมน่าจะดอทว่ะเมื่อกี้เป็นลูกโอ้ยอีกหนึ่งรอบอืมนะครับตอนนี้เราจะล่องหนนะล่องหนในแมปเราก็เคลื่อนย้ายมาธงนี้เออนี่ดึงธงกับเขาบ้างดีกว่าวะ เอ้ยเกือบนะครับเกือบแล้ว อืมรอคูโอไปที เราต้องทิ้งธงนะฮะเราต้องเราต้องย้ายก่อน แหมมาแล้วอ้าฮ่าสวัสดีครับไอ้แมงมุมไอ้แมงมุม ไอ้สุนัขรับใช้ของรัฐบาลอ่ะแมงเรานี่หว่า <laughs> ใครเนี่ย ทำอะไรมีอะไรมีปัญหาโอ้โหเจ็บจังเลยกราฟเจ็บจังเลยฮะมดกัด อืมมดกัดอีกแล้วมดตัวใหญ่หน่อย อืมกราฟเหรอโอ้โหโอ้ไอ้นี่เผือกเผือกเผือก อืมมาเด้ลุมให้ลุมผมชอบนะตัวนี้ยิ่งลุมยิ่งเก่ง ไม่เข้าเลยมันไม่เข้าเลยวะมันเบาที่ผายเลย <laughs> นิกะ ตายดีครับตายดีครับทำไรอันนี้ก็ฮะเนี่ยสลับตัวพิวๆนะแนวทางการเล่นมีประมาณนี้อืมพิวๆเลย จะเล่นค่าจะเล่น อืมระวัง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  <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมูฟขึ้นมูฟขึ้นไป อืมยาวไป ยาวไปหนุ่มยาวไปสิบวิได้อยู่เออเรียบร้อย อืมใครมาโอ้เกตเต็ม โอ้โหแค่เกตเต็มว่ะของบนเสียวะ อืม อืมทำไร ไม่ทันนะใช้วิ่งก็ไม่ทัน <laughs> โอเคครับผมโอ้ต้องเล่นพิวๆนะผมว่าเล่นพิวๆสนุกเลยโอเคไปดู gameplay ต่อไปนะ โอเคครับผมมาตานี้นะกดเจอเรือเราเองนะครับผมอืมบัดดีวัยรุ่นเออหลังเคสโอ้โหหลังเคสหัวใหญ่ อืม อาตีนี่มันอาตีหรือเปล่าอืมไปไกลๆน้อง อืม อืมหลบได้หลบได้ โอ้โหโดนแทง อืม อืมอืมเขาธงเขาธงก่อน เน้นสัตว์ใจเน้นสัตว์ใจไม่ได้ธงช่างแม่ง <laughs> อือหือหมื่นกว่าก็ตายเมื่อกี้ damage ไม่พอแล้วจะฆ่าแซทเทิล อืมมาเลย ใครมาอิสรุอีกแล้ว อืม ไม่ตาย damage ไม่พออืมแล้วไง มีปัญหา <laughs> เค พี คิดจะมาชนะพี่อะนะอืม เค พี อะฮะมานี่ อ้าวเฮ้ยจินเบย์เว้ย อืม อืมไปไหนจินเบย์โอ้โหครึ่งหลอด อืมโดนว่ะโดนว่ะเกมว่ะเกมว่ะรอบนี้เกมว่ะ อืม โอ้โห ดอไม่ทัน โอเคครับเกิดใหม่อีกหนึ่งรอบ <laughs> เฮ้ยตัวนั้นเสียว่ะ โอ้ยเรียบร้อยเรามีเรามีคุมะนะเรามีคุมะย้ายดีครับรออะไรครับ อืม เฮ้ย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 ใจล่มๆเฮ้ยนิกะอืม อืมเฮ้ยนิกะตายนิกะตายโอ้โหไม่ได้ดึงเลยว่าธง มาตรงนี้ดีกว่า จินเบมาเยอะจังวะ อืมดีมากจินเบดีมากนี่ไงกลับบ้านเก่าไป อืมโอเค โคตรถึกโคตรถึกถึกแบบถึกเลยอะ อืมได้ดิเฮ้ยไม่ต้องไม่ดึงก็ได้คงไม่ดึงก็ได้ถึง <laughs> ฆ่าฆ่าอย่างเดียวไม่สน อืม นี่ไงนี่กล้าแล้วไงเออมาดิ มา มาดิไม่โดนแล้วรอบนี้ไม่โดนแล้วเออสวย อืม โอ้โหโดนห้าศูนย์ยัดเค <laughs> ไม่ไหวโอ้โดนห้าศูนย์เฉยโอ้ดึงไม่ได้ด้วยนะ อืม อันกล่าวมาเออ เรียบร้อยลุงแสงเยอะไปหน่อยเนี่ย โอเคไปดูเกมเพลย์ต่อไปเลย เอาละครับผมกลับสู่ด่านรับบุฟเฟ่ต์อีกด่านอีกตาหนึ่งนะฮะด่านนี้ผมชอบนะรุจิแบบมันเกิดมาเพื่อด่านนี้เลย นี่ไงอย่างนี้ไงอย่างนี้ไงอืมมาเด้ อ้าวชัตเทิลมันไปไหนอะ ตัวนี้ครับถึกนะมีเดฟเยอะ ถ่ายยาก โอเค หนีเลย อืม เฮ้ย โหสวยละ อืม โอ้ยนอกธงโอเคครับผมเกิดมาอีกหนึ่งรอบฮะ เดี๋ยวเราใช้เอ่อไม่เห็นในแมปให้เป็นประโยชน์ อืม มาแล้วครับขอวาร์ปไปดึงธงก่อนเออมาแล้ว นะครับเขาจะไม่เห็นเราในแมปนะฮะเราก็ดึงได้สวย ศัตรูยังไม่มีใครเกิดนะฮะ ลุงแสงผมไม่ค่อยกลัวนะเอาจริงผมเล่นมาเนี่ยไม่กลัวนะถึกตัวผมถึกมาก ใช้ฮิวบ่อยๆอืมโอเคมาแล้ว แม่งเห็นแม่งเห็นแม่งเห็น อืมสวย โคตรแรงตีธรรมดาโกงที่ไหน ต้องตีให้เป็นงานนิดหนึ่งนะมันชอบหลุดเฟส ไอ้เรียบร้อยดึงสี่ศูนย์เฮ้อพูนสวัสดิ์ ต้องดึงอีกธงหนึ่ง เหลืออีกธงหนึ่ง ธงนั้นน่าจะเสียจินเบแน่ๆเลย อืมมาเลย อุ้ยโดนอะไร โดนไอ้หุ่นไร้กาเว้ย เดี๋ยวผมฆ่าไอ้ไอ้ไอ้เห็บก่อน ไอ้เห็บไอ้เวนเห็บ โอเคเราดึงธงก่อนวะ ชัตเทิลน่าจะมาไม่ทันนะ ไอ้แม่งมาไม่ทันจริงด้วย มาเดี๋ยว อะไรแล้วไง อืมกับสวกหน้าเรียบร้อยครับผม เฮ้ยครูปรับครูปรับ อาคานี่ผมชอบเจอแหละอืมนี่ล้างโดนล้าง <laughs> โคตรน่าเกลียดเลยโอ้ยผมเล่นอาคาเจออย่างเงี้ย วันนี้เอาคืนบ้างนะ <laughs> ยายจ้า อืมใครมาวะ เฮ้ยเฮ้ย อะไร skill มั่วเหรออืม skill มั่วเหรอไอพีเองน้อง ตรงนั้นโดดปะวะ สวย โหต้องเล่นพิวๆนะฮะ สี่สาม สองวิเสร็จอึ้งไม่เสร็จ โอเคครับไปดู gameplay ต่อไปหน่อยนะ โอเคครับมาอีกสักหนึ่ง gameplay นะฮะลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยอืมด่านนี้มันเป็นด่านของพี่ไอ้หนูอืมนี่ได้ ไม่ได้นะดึงไม่ทัน โอเคได้ธงเว้ย โคตรถึก ต่อยทำไม ไม่ใช่สายวิ่ง เฮ้สวัสดีครับเมื่อกี้เมื่อกี้ใครต่อยหน้าฉัน โอ้โหไม่โดนโอเคย้าย คือรูปแบบการเล่นนะฮะต้องพิว คุณต้องคิดว่าคุณเป็นเอ่อคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะตัวนี้ ต้องพิวต้องพิว ใช้นี่ก่อนเดี๋ยวแม่งตายเนี่ย ถึกถึกถึกคาเพ่ถึกคาเพ่มันดึงเหนียวนะมันดึงเหนียว อืม อ้าว โอ้ย ออกมา ออกมาจะคิวหรือเปล่า กระจายตัวเดี๋ยวแป๊บนึง โหห้าสุดเลยว่ะ โอเคเรายิบยิบดึงกัน ไม่ได้ว่ะนี่จะโดนไปตายเนี่ยเมื่อกี้ กระซวกหน้าเรียบร้อยครับผมโดนหลอก <laughs> เร็วๆๆเขามี Saturn แล้ว แล้วก็ลุงแสงผมไม่กลัวนะคือผมมองว่าเป็นตัว skill play อะตัวเนี้ย เล่นเก่งๆแข็งๆหน่อยอะแม่งแม่งตบลุงแสงได้นะ อืม แบบหนึ่งหนึ่งในธงนะต้องหนึ่งหนึ่งในธง เนี่ยพิวๆหน่อยพิวๆหน่อยตัวมันพิวนะครับตัวมันตัวมันมี mobility พอสมควรนะ อืม อืมเรียบร้อยครับขอเก็บได้ไหม เนี่ยพิวๆพิวๆเห็นไหมเห็นไหมลุงแสง มันจะมี skill ไม่มีเราหลบได้นะ เรียบร้อยแต่โอ้โหแต่มันตีแรงว่ะ ลุงแสงมันตีแรงมากเลย ทีเนี้ยเราต้องเด้งเลือดเราต้องเด้งเลือด ไปมาอีก โอ๊ยแม่งเอ้ยล้ม มันต้องรีบดึงละอย่างนี้ต้องรีบดึง มาอีกแล้วแซทเทิล อะไรแซทเทิล โอ้โหเสีย skill ว่ะ ไม่ไหวละอย่างนี้อย่างนี้ลำบากแล้วฮะ เลือดน้อยด้วย ไม่ไหวว่ะ ต้องย้ายต้องย้ายก่อน อืมเวลาไม่คอยท่าเวลาไม่คอยท่า มันไปไหนวะมันจะมาหาเราปะวะ เออโหดอทไปแล้วไม่ได้โดนซื้อดอท ดึงเสร็จดึงเสร็จดึงเสร็จอืดโอ้ แม่งเอ้ยเนี่ยผมกดดอทแล้วด้วยนะ skill dodge เสียไปแล้ว <laughs> แม่งเอ้ยนะผมเกือบได้ด้วยนะ อืมกระดึงสุดเทิร์นมาพอดีโอ้แพ้ว่ะตอนนี้โอเคอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะก็เล่นให้ดูนะครับผมประมาณนี้โอเคพบใหม่คลิปหน้าครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ